วันนี้พวกเราทั้ง 5 คนครับจะมาเล่น Spy Fall กันกติกาก็ง่ายๆเลยครับในแต่ละรอบนั้นจะมีการสุ่ม spy 1คนซึ่งคนที่ไม่ได้เป็น spy นั้นก็จะไม่รู้ครับว่าใครเป็น spy ก็ต้องเดาจากสถานที่ที่ได้ถามว่าคนอื่นว่ารู้จักสถานที่นี้ยังไงทำอะไรในที่นี้ประมาณนั้นเพื่อที่จะจับพิรุธ spy และก็เดาว่าใครคือ spy ซึ่งการถามก็จะเป็นการถามต่อๆกันนะครับและก็จะไม่สามารถถามกลับคนที่ถามเราได้ก็ต้องถามสืบกันต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเวลาถ้า spy ยังไม่เผยตัวเราก็สามารถร่วมโหวตกันได้ว่าใครคือ spy ถ้าโหวตถูกนะครับทุกคนจะได้1คะแนนยกเว้น spy ถ้าเรานั้นเดาผิด spy ก็จะได้1คะแนนโดยถ้ากลับกันแล้ว spy เผยตัวก่อนหมดเวลา spy นั้นจะมีสิทธิ์เดาสถานที่ถ้าเดาได้ถูกต้องก็จะได้ไปเลย2คะแนนมาดูกันว่า spy นั้นจะเอาตัวรอดยังไงเราจะสามารถจับ spy ได้ไหมไปรับชมกันได้เลยครับเอาละครับวันนี้อยู่กับแก๊งโซกังในมินิเกม Spy Fall นะครับก็จะเป็นบอร์ดเกมนะครับที่เรามาเล่นหา spy กันในกลุ่มของพวกเรานะครับจะมี1คนเนี่ยที่เป็น spy กติกาก็อธิบายไปแล้วนะครับตามนั้นเลยแล้วก็ใครที่เคยดูก็จะเข้าใจนะครับมีเวลานะครับ8นาทีโอเคถ้าพร้อมแล้วเริ่ม โอเคผมเป็นอันนี้นะโอเค
เป็น spy ใช่ไหมเป็น spy ใช่ไหม
<laughs> ไม่ดีไม่ดี
<laughs>
คือแบบถ้าจะหลุดนะ spy จะหลุดห้ามปิดไมค์หนีนะครับ <laughs> อ่ะถามกันเลยอ่ะผมเริ่มก่อนก็ได้ผมเริ่มก่อน
อ่า
คำถามแรกของผมเดี๋ยวผมถาม เดี๋ยวให้พี่ตังคิดก่อนเดี๋ยวผมถามคนอื่นก่อนก็ได้ <laughs> ถามพี่ไอซ์แล้วกันถามพี่ไอซ์
โอ้โหถามคนแรกแล้ว
<laughs>
ขาดอาถามมา
ที่เนี่ย โหเฮียสถานที่มาก
ถามมา
สถานที่มากหรือไม่รู้
ที่เนี่ยคือมีแบบความรุนแรงเกิดขึ้นไหม
โอ้โห
เรียกได้ว่าเจ็บปวดเลยแหละ
มีไหมเฮ้ย
เรียกได้ว่าเจ็บปวดเลยแหละ
พี่ย่า ยังไงเจ็บปวดใช่ปะเจ็บปวด
ใช่เจ็บปวดและกดดัน
โอเคถือว่ามีเขานะอ่ะผมจบคำถาม
อ่า
ถามมาย่าอะ
ว่าไงพี่
ทำงานอ่ะคืออะไร
อุปกรณ์ทำงานเหรอพี่
อุปกรณ์ทำงานของที่นี่ใช่ปะ
<laughs> คิด คิด
เออ
<laughs> ใช่หรือเปล่า
<laughs> ใช่หรือเปล่า
อุปกรณ์ทำงานเป็นอุปกรณ์ที่ผมน่าจะชอบพี่เข้าทางผม
อืม
เข้าทาง
อืมก็ทาง
แค่นั้นแหละ
ใบเยอะไม่ได้ด้วย
ชอบวะ
เหรอ
สปายรู้
โอเค
เข้าทาง
ต่อไปพี่ย่าถาม
พี่ตังอร่อยไหมพี่
อร่อยมาก
<laughs>
อ่ะมัน spy แน่นอนไอ้ตั้งอ่ะ
เป็นที่แบบบทบาทกูชอบมากเลยกูกำลังสวมบทบาทอยู่
โอ้ อ่ะ
เฮ้ย
ได้ผมอยากถามว่าเนี่ยบทบาทและหน้าที่ที่พี่ได้รับเนี่ยพี่เงินเดือนมันสูงไหม
เฮ้ย
<laughs>
พูดว่าอย่างนี้ดีกว่าไม่มีกูเนี่ยเจ๊งพูดอย่างนี้เลยดีกว่า
โอ้โห
เฮ้
แล้ว
ย
ใช่เหรอ
ได้เงินไหมพี่แล้วได้
เฮ้
ไม่เกี่ยวแล้วกันว่าสูงหรือไม่
เงินไหม
ย
สูง
ใช่หรือเปล่า
เฮ้ย
ที่กูคือเจ๊ง
เฮ้ย เฮ้ย อ่า spy ใช่ไหม
มันตอบกว้างๆว่ะไอ้ตังอ่ะ
เออต่อกว้างเกิน
เดี๋ยว
มันตอบกว้างๆ
ไปกว้างเกิน
เขารู้กัน
ว่ะ
ไปกว้าง
หมดเนี่ย มึงดูไอ้ย่าตอบกว้างกว่ากูอีก
กว้างเกิน
ถามใครอ่ะ
ถามแบ็คดีกว่าแบ็ค
อืม
ยังไม่โดนถามใช่ไหมต้องถามแบ็คว่า
อืม
เฮ้ย
แถวเนี้ย
อู้
มีทะเลไหมน้อง
แถวนี้มีทะเลใช่ไหม
มีน้ำอะเอาน้ำดีกว่าแบบมีน้ำแบบเป็นบ่อ
ทะเลไหม
เหี้ย
หรือทะเลอะไรอย่างงี้ไหม
ก็แบบ อืมมันแล้วแต่สถานที่อ่ะบางที่ก็ติดทะเลบางที่
โอ้โห
บางที่ก็ติดทะเล
ก็ไม่ติด อ่า อืม เอาดิ
<laughs>
ผมถามแล้วกันนะเอาเป็นถามพี่ย่า
โดนจี้
<laughs>
<laughs> ได้คนจี้แล้วสถานที่เนี้ยคนเยอะไหม
เฮ้ย
สถานีคนเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะอะเพราะว่ามันเยอะไม่ได้แต่ถ้าเป็นบางที่หรือว่าบางทวีปก็อาจจะเยอะ
จริงเหรอไม่เยอะจริงเหรอ
ไม่ไม่ไม่บางประเทศก็ไม่มีเลยนะพี่
เออเออ
จริงบางประเทศก็
ใช่เหรอ
ใช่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 อาจจะ
ไม่มีเลยนะ
มันต้องมีไหมเหรอวะ
ใช่แหละ
พี่ไอ้กำลังคิดอยู่มันคืออะไรวะ
<laughs>
ตาผมถามพี่ตั้งสถานที่เนี้ยพี่มันต้องใช้วุฒิการศึกษาในการเข้าไปทำงานไหม
อ่ะ มันขึ้นอยู่กับเกณฑ์
<laughs>
บางงานเนี่ยไม่ต้องใช้แต่บางงานต้องใช้ประสบการณ์เช่นอยู่มานานอะไรอย่างเงี้ย
โอเคจบ โอ้โหแล้วมันแต่ละคนก็ตอบแบบเข้าโครงหมดทุกคน
อ่า
ใช่หรือเปล่า
ไอวิน ไอวินเนี่ยตัวอะไร
อะไรอะไรผมอะไรล่ะ
อ่า
ผมอะไรเดียว
ถามถามไปตามถามอ่ะ
กูถามวินนะอันนี้ถามส่วนตัวของมึงเลยบทบาทของมึง
อ่ะฮะ
คือเกี่ยวกับอะไรทำหน้าที่อะไร
โห อยู่ที่เนี่ยผมแบบเป็น feel แบบว่าไม่ได้ทำหน้าที่ที่เกี่ยวกับที่นี่แต่แบบที่จะพูดยังไงวะ เออ
คิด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 
ไอ้เหี้ยกูจะพูดยังไงดีวะไอ้เหี้ย
เออพูดยังไงเนี่ยมันก็ไม่รู้เรื่องอะไรเนาะมันไม่มีให้บอกเนาะ
เหี้ย เออ ผมอยู่ที่นี่แล้วผมก็แบบ มอบความสงบอ่ะมอบความสงบโอเค
อื ม
มันนึกยากจริงๆพี่มันนึกยากจริง
รู้ character กูยังเนี่ยนี่กูแสดง character กูอยู่เนี่ยแบบไอ้นี่อยู่นะ
สปายไง
<laughs> สบาย
เนี่ย
โอเคต่อไปก็ผมถามอีกรอบแล้วกันผมถามพี่ไออี
ได้เลย
อ่า
กรอบแล้วกัน
ซ้ำซ้
การทำงานที่เนี่ยได้กลับบ้านบ่อยไหมอ่ะ
เอางี้ดีกว่า
เออเป็นไงน้องเป็นไงมึงเชื่อพี่ยัง
อ่ะ บางคนก็กลับ
เชื่อพี่ยัง มึงเป็นสบายปะ
บางคนก็มีโอทีแบบยาวเลยอย่างนี้
<laughs> ยังไงพี่นะ
บางคนอาจจะไปเฝ้าบอสเลยก็ว่าได้อะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
อ๋อคือแบบอยู่ยาวเหรอ
แต่ก็ไม่รู้ก็มีบางคนที่กลับอยู่
อ๋อ
อ่าใช่ใช่
อ่า
คำถามแบบแทบปลอด spy กูบอกให้
ผมจะไปตีบอสกันแล้ว
เออ
คือถ้าเรามั่นใจใครแล้วไม่ต้องจี้ก็ได้นะผมมั่นใจละในที่นี้คือมั่นใจในคนนั้นที่แบบเอ้ยไม่น่าใช่ spy อะไรเงี้ย
อ๋อนึกว่ามั่นใจ
อ๋อ
spy สัตว์กูจะมึงรู้แล้วกูยังไม่รู้เลย spy คนไหนเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมยังไม่รู้เหมือนกัน
อ่าพี่ไอ้ถามพี่
คิดเนียนจัด พี่ใช่ไหม
บอกมาเหอะเห็นแต่ความที่เราแบบเคยรู้จักกันมาก่อนบอกมาเลยก็ได้ <laughs> อ่ะพี่ไอ้อ่ะ
กูว่า จี้ไอ้ย่าดีกว่าย่ากูถามมึง
จี้ใครดีอ่ะ จี้พี่อาดี
ย่ามึงแสดงดิว่าตอนทำงานอ่ะมึงทำท่าไหนมึงทำยังไงเอามึงแสดงให้กูดูได้ปะ
อ่า การทำงานของพี่
ว่า โลมึงอ่ะคือท่าไหน
เฮ้ย เชื่อพี่จะชัดเกินพี่ชัดเกิน
เอาดีๆ <laughs> ดีๆ
พี่ มันชัดไป เชื่อเรามีพร้อมด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าเยอะอย่าเยอะไหม
ำชัดเจนเลยพี่
โอเคโอเค
เออเออกูขอโทษที่ถามแล้วกัน
ไอ้เหี้ยโคตรชัดเลยสัตว์เอ้ย
พี่
พี่กับวินเนี่ยตัดได้เลยตอนเนี้ยแบ็กอะ
แบกกับพี่ตังเหรอ
ตัดได้เลยตัดได้เลย
แบ็กพี่ตังก็ชัดเจนอยู่นะเรื่องที่ถามไปก่อนหน้าแต่แบ็กอะ
เออ
โยนมาหรือเปล่าถามผมมันยังไม่อาถามอ่ะ
ถามอะไรดีอ่ะ งานที่เองได้รับเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันใช้แรงหรือว่าใช้สมองมากกว่า
อุ้ย
เป็นแรงหรือสมอง
วิ่งคำถามนี้รู้เลยอ่ะพูดเลยจริง
อุ้ย
เป็นแรงหรือสมองเหรอ
ใช่เลยเลยสมอง
บางทีมันก็อาจจะมีใช้สมองกลยุทธ์อะไรพวกเนี้ย
ใช่
การเดินอะไรอ่ะ
มาตอบสองมาตอบสองอย่างอ่ะย่า
ตอบอย่างเดียวดิ
บางทีก็
เออ
หลักๆเลยอะโลเนี่ยที่ได้รับอันกราฟไปทางไหนมากกว่า
โลนี้
โลที่ได้รับ
ระหว่างแรง โลเป็นรูปอะไรรูปคนใส่แว่นหรือเปล่า
<laughs> มีหมวกวะน้องมีหมวกเปล่า
น่าจะต้องใช้กำลังเพราะว่ามันมีคนสั่ง
เฮ้ย
เห็นไหมบอกแล้วมันมึนไหมล่ะทีเนี้ย
ผมว่าไม่ใช่ละ
ตอนนี้มันหมดเวลาแล้วคือเอาไง
ผมไม่ใช่ละ
โอเค
ดี
ดูเวลานะครับตอนนี้หมดเวลาแล้วนะ
อ่ะ
เราต้อง
แล้วเราจะต้องชี้ตัวเราต้องประชุมกันชี้ตัว spy ไม่ต้องประชุมนะ
ไม่ต้องประชุมใช่ไหม
spy ไม่ต้องประชุม
ต้องชี้ตัว
กูสงสัยแบ็คไก่ตังอ่ะ
ผมต้องใส่พี่ตังผมเอา
เอาแบ็กก่อน
ทุกคนเดี๋ยว
ใครอะไร
แบ็กโหวตใครอะ
แม่งตามกันนะดิกูกลัวอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ผมโหวตพี่ตัง
ผมโหวตแบ็กู
ก กูโหวตไอ้แบ็ค
โอ้โหทางนั้น
สองเสียงแล้ว
แบ็ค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 
กูก็ว่าแบ็คอ่ะงั้นอ่ะ กูว่าแบ็คอ่ะงั้นเอกฉันท์นะ
เอกฉันท์แบ็ก ใช่หรือเปล่า
ผมเป็นนักธนูครับกองทัพภูเศษ
อะ
กองทัพกูเซตตอบถูกด้วย
ไอวินเหรอ
ไม่ใช่แบ็คไม่ผมไม่ได้เป็น
เอ้ย ไม่มึงอะไม่ควรตอบสถานที่เว้ยต้องให้นี่เป็นคนตอบก่อนไม่ใช่เหรอ
เปิดเผยตัวกันแล้ว
สปายไม่มีสิทธิ์ตอบแล้วพี่เพราะว่าไม่ได้เลือก
ไม่มีแล้วพี่สปายไม่ได้ต่อแล้ว
ใช่ spy ไม่สิตอบ spy ต้องเผยตัวก่อนถึงจะพูดได้เอ้ยกูขอเดาเลยอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อ๋อ
ใช่ต้องเป็นอย่างนั้น
ทำไมพี่เครียดเหรอพี่ไม่ได้ตอบ
อืม
สรุปคือเราทาย spy ไม่ถูกนะครับแล้วก็คนที่เป็น spy ก็เป็นพี่ตังเฮียโคตร
เหี้ย
peak เลยเฮียเขาเดาจากอะไรวะ
ว่าแล้วเขาทำอย่างเงี้ยเขาทำอย่างเงี้ยพี่นักกล้ามอ่ะพี่
ไอ้ย่าบอกว่าแกไม่ใช่ตังไงสัตว์
ไม่ไงมันมีหลายอาชีพมากเว้ย
คือกูรู้อยู่เว้ยว่ามันเป็นพวกเกี่ยวกับแบบทหารหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่กูยังไม่รู้สถานที่ตอนแรกกูเล็งว่าอยู่ฐานทัพทหารคือกูรู้ได้ไงรู้ป่ะคำถามคนแรกกับคนสองเลยมันเป็นคนบอกแบบเน้นๆเลยกูลืมแล้วเป็นคำถามอะไรที่เกี่ยวกับแบบว่า
มีแบบความรุนแรงเกิดขึ้นไหม
สถานที่เนี้ยคนเยอะไหม
มันก็ไม่ได้เยอะอะใช้แรงไหม
เออใช้คนเยอะไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ปวดไหมเจ็บปวดไหม
อ่าฮะ
ใช่เออเจ็บอะไร <laughs> เออใช่กูเลยอะเดาออกเลย
<laughs> โอเคพี่ตังได้1คะแนนนะครับแล้วก็พวกเราไม่ได้คะแนนนะครับเพราะว่าเดาไม่ถูกนั่นเองนะ โอเค รอบต่อไป ดูโลของตัวเองนะครับเปิดค้างไว้หน่อย โอเค ดูดิดูโลดิอย่ามามองจอดิดูแป๊บเดียวเหรอ <laughs> ดูแป๊บเดียว
ดูอยู่ ดูอยู่
<laughs> โอเคใครเริ่มก่อนดีวะเฮียกูไม่อยากเริ่มแล้ว <laughs> พี่ตัง
ไอ้ไอ้
โอ้มึงถามจี้กูอีกแล้วไอ้เหี้ยคนแรกเลยไอ้สัตว์จี้แต่กู
ผมก็เห็นว่าอู้หูอู้หูไงอ่าสถานที่ทำงานเนี่ยใช้ไฟน้อยไหม
โลของกูไม่เกี่ยวกับสถานที่ตรงนี้เท่าไหร่แต่ว่าที่ทำงานก็คือดับไฟ
อ๋อ
ไฟเหรอ
ส่วนใหญ่ดับไฟเหรออ๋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 อ
โอเคต่อไปพี่ไอซ์ถามต่อเลยครับ
อ่ะ กูขอถามไอ้วินมึงแสดงโลของมึงดิว่าท่าทางเป็นยังไงได้ไหม
โลของผมก็ แบบ
สัตว์เฮ้ยแม่งอีเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ มันชัดเหรอวะพี่เดี๋ยว
ชัดมาก
รอไอ้เหี้ยอะไรล่ะ
ใช่หัวไอ้เหี้ย
พี่ยากำลังดูอยู่พี่ยากำลังดูอยู่ให้จี้พี่ยาเลยพี่
ไอ้มึงถามอะไรไอ้เหรอ
ไอ้เหี้ยมันก็ทำอย่างอื่นไม่ได้พี่ถามผมก็ต้องทำถูกไหมอ้าวสมมติว่าผมไม่ทำอ่ะพี่ผมว่าผมเป็น
โอเคขอโทษ
spy ทำไงใช่ป่ะโอเคต่อไปผมถามพี่อาเลยแล้วกันอ่ะการทำงานของพี่ที่นี่มาเป็นเวลาไหม
มาเป็นเวลาไหม
แบบเข้าออกตรงเวลาแบบแบบเข้างานตอนเช้าออกตอนเย็นอะไรเงี้ยเป็นเวลา
ของพี่เป็นเวลา
เหมือนคำถามกูจะไม่ได้อะไรเท่าไหร่วะ
งาน โลของพี่เกี่ยวกับเรื่องที่พี่ตังถามนั่นแหละ
ใช่
เรื่องเกี่ยวกับไฟ
เนียนกับเขาด้วยเนี่ยเนียนกับเขาด้วยเนี่ย
จริง
โอเคโอเคพี่ถามต่อเลย
แบ็คไอ้โลที่แบ็คได้รับอ่ะสำคัญไหมสำหรับงานประเภทเนี้ย
สำคัญต้องมี
อืม
ใช่ต้องมีคือแบบว่า มันก็ต้องมีอ่ะ
อืมตอบแค่นั้นก็ได้ได้หมดอ่ะ
ตอบแค่นั้นก็ได้
เออก็แค่นี้แหละเออมันต้องมีอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวผมถามนะถามพี่ไอซ์แล้วกันสถานที่เนี้ยใช้คอมไหม
ค่อนข้างตอบยากอยู่ที่ว่ามันใช้ที่ตรงไหนมากกว่า
คือแบบถ้าส่วนอื่นก็ไม่ได้ใช้แต่อาจจะมีบางส่วนที่ได้ใช้โอเค
ประมาณนั้น อ่าใช่ใช่
ถามพี่ยาพี่ยากำลังเครียด
อ่ะ เดี๋ยวกูถามมึง
<laughs>
ห้องทำงานของมึงอ่ะเสียงดังประมาณไหนเบาดังหรือว่าเงียบกริบไปเลย
ไม่เงียบพี่มีเสียง
ต่างคนต่างทำ
ตังไหม
มีเสียงเพราะว่ามันจำเป็นต้องมีเสียงอ่ะเพราะมันไม่ใช่ใบ้ไง หยิบหยิบอุปกรณ์ทำงาน
งานอะไรมันต้องเงียบวะพี่เดี๋ยวงานอะไรต้องเงียบวะ
ถ้า spy รู้แล้วยกมือได้นะ
มันไม่เงียบ spy รู้แล้วยกมือได้
สบายทนไหวเปล่าสบายทนไหวเปล่า
พี่ยาทนไหวหรือ
spy
พี่ยาทนไหวหรือเปล่าพี่ยา
ผมเป็น
<laughs>
spy
<laughs> พี่ยาเป็นเหรอ
อันนี้เหรอเฉลยเหรอ
ว่า ใช่ผมว่าแล้วพี่ยาต้องเป็น
จะเลือกสถานที่แล้ว
โอเคสรุปพี่ย่าเฉลยตัวนะครับคือไม่ไหวแล้วทนไม่ได้พี่ย่าจะทายสถานที่นะครับถ้าทายถูกนะครับจะได้2คะแนนแต่ถ้าทายผิดนะครับเราจะได้ทั้งหมดเลยคนละ1คะแนนเลย
อืมสถานที่
โอเคพี่ทายมา ว่าสถานที่นี้คืออะไร
ปิดไฟ
สถานที่ทำงานเนี่ยใช้ไฟน้อยไหม
ที่ทำงานก็คือดับไฟ
มีการเปิดปิด
แล้วก็แชะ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 
โลงผมก็ แบบ <laughs> เอ้ยแช่กูนี่อะไรเหี้ย
ชัดเจนนะเนี่ย
คำตอบก็คือ
ขอเดา ขอเดาเป็นสตูดิโอภาพยนตร์แล้วกันไม่รู้ว่างานเลี้ยงหรือว่าสตูงานสังสรรค์เนี่ยสองอันเนี่ย
ยืนคำตอบนะ
สตูครับ
โอเคเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับได้ไป2คะแนนไอ้เหี้ยทั้งความกู
แชะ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 
แช่แช่
พี่ยาก็มีพิรุธอ่ะ
นี่แชะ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 
สรุปคะแนนนะครับพี่ตัง1คะแนนพี่ยา2คะแนนนะครับโอเค โอเคต่อไปรอบที่3นะครับเริ่ม ดูโลของตัวเองครับ
ขอลอง
อ๋อ
ดูโลของตัวเอง
แต่ถ้าเรารู้ spy เราแบบว่าตอบเลี่ยงๆก็ได้นะ
Holy shit
อ่ะถามนะถามพี่ไอ
เฮีย
สวนตามกูอีกเลยไอ้เหี้ย
เลย ตำแหน่งพี่ที่พี่ได้รับอ่ะมีเงินเดือนไหมพี่
เออถ้าตอนนี้อะนะก็หลายแสน
โหหลัก
แล้วแบบ
ตำแหน่งซีอีโอ
แสน
กูก็
เลยว่ะ
ค่อนข้างจะแบบพอตัวอะแบบ
ซีอีโอ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
พอก็คือแบบ
โอเคโอเค
ระดับ
โอเค
ระดับแบบ the boss อ่ะ
ถือว่าเข้าโคอยู่เข้าโคงเข้าเขาอยู่
เออระดับ boss CEO อ่ะก็นั่นแหละ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พี่ตังเป็นหรือเปล่า
คนละเรื่องมั้ยเนี่ย
ตังเป็นหรือเปล่า
เอากูพูดจริงถามวินเลยโลของมึงตอนเนี้ย
โอเค เอาอีกแล้ว
การทำงานของมึงอ่ะกดดันไหม
คือในสถานที่เนี้ยผมแบบต้องควบคุมมันต้องแบบคอยแบบ ดูปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วแก้ไขประมาณนั้นใช่ใช่
ประมาณ อ่าอ่าอ่าประมาณนั้น อ่าโอเคโอเคถามต่อแต่ไม่ตังอ่ะอ๋อคิดอยู่
โอเคต่อไปถามแบ็ค <laughs> ส่วนเลยแล้วกัน <laughs> ไม่ต้องเลยมึงอะโอเคส่วนมากอะชุดที่ใส่เนี่ย จะต้องแบบคล้ายกันไหมหรือว่าแบบใส่อะไรก็ได้
ทุกอย่างของร่างกายเหมือน
ทุกคนเลยเหรอ
ใช่
ใช่ปะวะหรือมันไม่รู้วะ
ผมถามพี่ตังแล้วกัน
โอเค
ที่ทำงานของเราเนี่ยมันแบบว่า
ของเราหรือของมึงคนเดียว
มันกว้างไหมแบบว่าวิ่งเล่นได้อ่ะ
ใหญ่
อ๋อ โอเค
ตอบแค่นี้ใหญ่
ตอบน้อยวะตอบน้อยวะ
เออตอบได้โอเคกูรู้แล้วค่ะ
ใช่เหรอ
อืม
มั่นใจเลยเหรอน้อง
กูเหลือสองคนที่กูไม่มั่นใจไอ้เพื่อน
อะไรอีกกูอีกแล้วไอ้แต่ถามมาไอ้เหี้ย
พี่ย่ายังไม่โดนถามเลยปะพี่ย่ายังไม่โดนถามเลยปะ
ถาม
ไอ้ย่าอะอยากถามไปแล้วไอ้เพื่อนแถวเราเนี่ยมีบริเวณทะเลหรือบ่อน้ำหรืออะไรอย่างงี้ไหมที่ทำงานเราอ่ะนี่คือคำถามเก่ารอบที่
โอ้ย
ตอบแบบว่ากว้างๆไงนะพี่ตังอาจจะหลอกถามก็ได้
แล้วเลยนะ
มีแถวนั้นหรือเปล่าเนี่ยเออ
เออมาจะลองถาม
อืม
มีน้ำแถวนั้นไหม
ก็ได้ ประมาณนึงอ่ะประมาณนึงเพราะกูไม่อยากตอบเยอะเพราะเดี๋ยว
เออประมาณนึงอ่ะ
spy มันจะรู้
โอเคโอเค
โอเคนี่คือรู้แล้ว
อ่ะตามมึงอ่ะถามใคร
กูได้สถานที่แล้วว่างั้นเถอะพี่
อ่า
พี่ตังก็น่าสงสัยอ่ะ
ไม่เขาอาจจะถามแทนไงถามแทนเช็คอะ
มันถามเอาข้อมูลไอ้เหี้ยเนี่ย
มันได้ทั้งสองอย่างอะพี่ถ้าเอาจริงอะแต่ละคนอะ
เออ
เอาจริง
เช็คเพื่อความชัวร์ไงเรื่องเกี่ยวกับน้ำ
อ่าเช็คว่าความชัวร์
โอเคต่อไปพี่ไอ้ถามใครครับ
ไอ้ย่า
อ่าพี่
ไอ้หน่วยงานเนี้ยประเทศไทยอ่ะเขาทำกันเยอะไหม
เฮ้ยคำถามนี้ดีคำถามนี้ดี
หน่วยงานนี้ประเทศไทยทำเยอะไหม
เออ
อ่าใช่
อ่า ดูอะไรพี่ดูอะไรพี่
ต่อยดีนะ ต่อยดีนะ
มันมีทั่วเลย
อ่าโอ
มี
มันมีทั่ว
เค
ทั่ว
กูถามว่าเยอะหรือไม่เยอะมึงถามทั่วเหี้ยอะไร
มันเป็นหน่วยงาน เยอะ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 
แบบทำกันเยอะหรือเปล่าประมาณนั้น
เยอะ
อ๋อ
โอเคโอเคโอเค
นี่มึงถามบทบาทหรือว่าสถานที่เนี่ยที่ทำกันเยอะไหมเนี่ย
ถามสถานที่ก็ถาม
อ่ะ
สถานที่ทำกันเยอะไหมเหรอรู้แล้วไอ้เหี้ย
สถานที่
ตัวนี้คือวิรวบรวมข้อมูลได้แล้วใช่ไหม
เออรู้แล้วใครเป็นอ่ะแล้วกูรู้แล้ว
โอเค
อ่ะพี่ย่าถามใครถามมาเลยสปายเลยเร็ว
เออสปายเผยตัวไหม
ถาม
อ่ะถามมา
ฮะ
ในต่างประเทศอะสถานที่เนี้ยมีไหม
อ่า อ่า มันจะมีเป็นบางประเทศ ไม่ทุกประเทศ ใช่
ใช่หรือวะน้องตอบมั่วไปก่อนแล้วกัน
เป็นบางประเทศ
โอ้ my god
ตอบมั่วไปก่อนแล้วกันเอาจริง
อืม
<laughs> ถ้ารู้แล้วก็ตอบมั่วเลยก็ได้เยอะจริง <laughs> โอเคแม็กถามต่อ
โอ้โห
ถามพี่ตัง
อืม
อืมเอาให้ชัวร์เลยรู้คนเนี้ยจริง
<laughs> เจ๊กชัวร์เจ๊กชัวร์
ๆอ่าสถานที่เนี้ย ที่ทำหน้าที่อะไร
บทบาทพี่
ตับหมูอะนะ
สับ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 
แบบเฮียอะไรวะ
<laughs> อะไรเอามาดมด้วยอะไรเนี่ย
เอ็งนี่ตอบไม่ตรงคำถามเลยสัตว์
ตอบไปแล้ว
โอเคพี่ตังต่อไปถามใคร
มีใคร
จี้พี่ย่าพี่
มีใครเป็นไอเนี่ยจะเฉลยไหมจะบอกไหม
จี้พี่ย่าจี้พี่ย่า
ร้านไม่เอาอะไรเหรอมันจะนั้น
พี่ลอง
เอ
แล้วเนี่ย
จี้พี่ยาดูป่ะล่ะจี้พี่ยาดูก็ได้เราอาจ
ย่า บทบาทที่มึงทำเนี่ยมันมีการแบบกดปุ่มอะไรไหมกดปุ่มอ่ะ
แบบการควบคุมกดนั่นกดนี่อ่ะ
อ่า
เออ ใช่มีไหม
มีพี่ กดกดกดปุ่มแล้วตอนเนี้ยกดปุ่มแล้ว
กดภูมิแล้วนะ
เคยผมสปายหรือเปล่า
เผยเผยตัวเผยตัว
เหลือ10 วิ
เย้ เดี๋ยวพี่
เหลือ 10 วิโอเค
ผมไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ตอบผิดพวกผมก็ได้อ่ะ
ไอ้ถามดีมากเลย
เออ ไอหน่วยงานเนี้ยประเทศไทยอ่ะเขาทำกันเยอะไหม
เยอะเยอะเยอะ
ใช่ไหมถาม
ไอ้ย่าไอ้ย่า
ใช่ใช่ใช่
คือรู้เลยอ่ะ
หลุดเลย
ใช่ถามดีเลย
ถามคือรู้เลยอ่ะ
เออ
พี่ย่า จะเดาสถานที่นี้ ว่าอะไร
เรือเดินสมุทร
เรือเดินสมุทรเป็นคำตอบที่ ผิดนะครับเรียบร้อย
ไม่รู้ข้อมูลเลยเลย
spy ตอบไม่ถูกเดาไม่ถูกนะครับรอบนี้เฉลยก็คือเรือดำน้ำพี่
คืออะไร อื้อหือ
เรือดำน้ำ
มีบางประเทศไงพี่มี
เกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้วมีอะไรวะทุกประเทศแบบประเทศไทยทำเยอะไหมคือแบบรู้เลยอ่ะคือแบบ
เออ ใช่
เยอะ
เออมึงตอบอ่ะ
เพราะว่ามันก็มีอยู่แค่ ทหารอย่างเดียวอะ
<laughs> คือแบบมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นอ่ะประมาณนั้นนะ
เออ
มันไม่ใช่เรือประมงอ่ะประมาณนั้นอ่ะเอาละครับสรุปคะแนนตอนนี้พี่ย่ามี2คะแนนพี่ตังมี2คะแนนส่วนผมแบ็คแล้วก็พี่ไอซ์นะครับมีคนละ1คะแนนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับรอบที่4เริ่มได้นะครับโอเคเรามาดูว่า role แต่ละคนเป็นยังไงอ่ะโชว์ role ของแต่ละคนขึ้นมาก่อนโอเค
โอ้ยสัตว์
โอ้โห พี่ยานาเครียดอ่ะ
โอเค
<laughs> พี่ยานาเครียดจัง
เตรียมคำถามไว้ดีๆนะเตรียมคำถามไว้ดีๆ พี่อยากกูจะเป็นอีกรอบป่ะวะ
เครียดดิสถานที่ก็โคตรเครียดอ่ะ
โอเคเอาละครับถ้าพร้อมแล้ว8นาทีจับเวลาแบ็คเริ่มถามก่อนเลย
พี่ยาเลยละกัน สถานที่เนี้ยคนเยอะไหม
คนเยอะไหมเหรอไม่เยอะ
สปายสามตาติดก็อาจจะบิดก็ได้นะจริงๆอ่ะ
พี่ไอ้
หาอะไรอ่ะ <laughs> อะไร
ผมจะถามพี่ว่าสถานที่นี้ชอบไปบ่อยๆไหม
<laughs> เฮ้ย
จากใจเลยมันก็
ได้อยู่นะ
ไปบ่อยไหมไปบ่อยไหม
ดีเอามันก็ทำงาน
<laughs>
เนี้ยมันดีอ่ะอย่างงี้ดีกว่าดี
โอเคโอเคโอเค
ไปแล้วมันดี
อ่ะดีดีดี
ดีดีต่อเลยต่อเลยพี่
อ๋
happy อ่ะ
ถามเลย
อ
พี่ต่อเลย
พี่ตากำลังติ๊กอยู่เอานี่ออกหนึ่ง
เออ
<laughs> ใช่หรือเปล่า
อ่ะถามตังค์มึงเคยไปไหม
เคยไปหรือเปล่า
เคยไปไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอ
ไม่เคยไม่เคย
เฮีย
เอาดี
ถามโคตรโง่เลยเหี้ย
เฮียทำไม
เปลืองคำถามมากเลยแต่เด้อ
ไอ้เฮียคำถามแรกไม่มีใครมีเขาที่เป็นเลยสัตว์เลยอ่ะพี่ตังถามใครครับ
อ่ะพี่วินยัง
คำถามต่อไปคือย่าใช้ไฟเยอะไหม
พี่วินโดนถามยัง
ก็มีพี่แต่ว่าไม่ค่อยสว่างมาก
เฮ้ยก็ได้อยู่ได้ปะ
โอเค
ๆได้อยู่เหี้ยอะไรได้อยู่อะไรของมึงกูว่ามึงไงไอ้วินสัตว์
ได้อยู่ปะวะ ก็ได้อยู่แหละได้ข้อมูลแล้ว
มึงลองถามจีวินสักคนดิถามจีวิน
ไม่ได้เป็น spy แล้วแบบว่าทำอย่าง
ไอ้เหี้ย
สักคนดิ
นี้หรือเปล่า
วินนี่ตัวไป
ไอ้ยายาถามจีวินสักคนดิไอ้เหี้ยเนี่ย
แกซื้อทุกครั้งเลยอ่ะ
มันหลวมตัวมั่วเนี่ยมันอ่ะเออ มันได้อยู่ทุกอันเลยอ่ะมึงถามมันดิ
เวน เคยไปสถานที่เนี้ยเคยพาแฟนไปด้วยไหมแบบเวลาไปอ่ะ
ไม่ได้
ตอบเดียวกันเลย
ไม่ได้เลย
ไม่ได้
ไม่ได้
เหมือนกูเลย
ต่อ
ถามผมวะถามผมเลย
ไอ้ที่ผมกำลังหาคนที่แบบน่าสงสัยอยู่ เอางั้นแบ็คแล้วกัน
อ่าสวัสดีครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
กินเลย
ใช่หรือเปล่าที่เนี้ยมีแบบช่วงอายุไหนไปคิดว่า
ช่วงอายุเหรอ
อืม
อาจจะประมาณแบบว่ากลางๆถึงสูง
เฮ้ย ก็ได้อยู่อ่ะโอเคจบคำถามครับ
ป่วยบ่อยป่วย
ตามผมนะพี่อย่า
ว่าไงครับ
โอเค spy แม่ง
สถาน
เนี่ยงานที่
เดาแล้ว
ที่เนี้ย
เนี่ยงาน สถานที่ใช่ไหม
สถานที่เนี้ยผู้หญิงหรือผู้ชายทำ
อืม
อยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยแบ็ค
โอเค
ได้โอเคเลยต่อไป
พี่ตัง
ไหน
พี่ตังพี่ผมจะถามพี่ว่าสถานที่เนี้ยเวลาทุกๆวันเด็กอะเขาชอบทำอะไร
โห
เวลาเด็กไปกันอะเขาจะทำอะไรที่สถานที่นี้
เด็กไปกันแล้วทำอะไรบ้างสถานที่นี้ ทำอะไรวะ
เออจะถาม
คำถามนี้ดีนะ
ก็จัดงานอ่ะไม่มีนะไม่มีนะก็ไม่เด็กไม่ไปนะไม่มีก็ไม่ใช่ไม่มี
คิดดีๆคิดดี้ๆ
เอ ยพี่ตังเฮ้
คิดดี
เด็กเอาอย่างนี้ดีกว่าเด็กของพี่ย่านี่คือหมายถึงเด็กระดับไหนก่อน
ย
เด็กเลยแบบ
เด็กแบบ จู
ปสามปสี่อ่ะ
งมือพ่อแม่อะ
ใช่เพราะสถานที่นี้มัน
เขาอาจจะหลอกถามก็ได้พี่อาจจะหลอกถาม
ไปไหม อาจจะนั่งรอในรถก็ได้นะ
อ๋อ โอเคโอเคกูตอบให้ไป
เอาจริง
อ่านหนังสือหนังสือที่ไม่ใช่หนังสือเรียนนะหนังสือที่มันเป็นแบบกระดาษแค่ไม่กี่แผ่นน่ะ
โอเคโอเคเมื่อกี้คำถามของพี่ย่าเลยดีตรงที่ว่าแบบเป็นคำถามหลอกนะเอาจริง
พี่ไปบอก spy หมดละ
ๆอ่า
เอ่
แบ็ค
ไม่ไง
อ
รู้แล้วทีเนี้ยไอ้เหี้ยแบ็ครู้แล้วทีเนี้ย
ถามไอ้ย่าไม่ได้แล้วไอ้เพื่อน
ครับผมไม่ครับพี่
บทบาทมึงอะไรวะ
ง่ายๆนะบทบาทกูอะแทบจะไม่ใช่ผู้ชายเลยเป็นงานที่ผู้หญิงทำซะส่วนใหญ่
โอเค รู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วพี่รู้แล้วรู้แล้วพี่รู้แล้วพอพี่
รู้แล้ว
รู้แล้วแบ็ครู้แล้วว่าคือที่ไหนเดี๋ยวเตรียม
เฮ้ยเวลาจำกัดแล้ว
รู้แล้
ยกมือเลย
จะตอบไหม
ว spy
ไอ้เหี้ยมันยกมือจริงด้วยไอ้สัตว์เอ้ย
อ่ะตอบมา
จากเรื่องนี้พี่ย่านอน
อยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยแบ็ค
แล้วก็มีอายุอาจจะประมาณแบบว่ากลางๆถึงสูง
เฮ้ยก็ได้อยู่
ผมว่าเดย์สปา
เดสปาคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับโอ้
เฮ้ย
ยแบ็คได้ไป2 คะแนน
กูยังไม่รู้เลยเดย์สปาคืออะไร
ได้เพราะพี่ย่านอนไว้ตอนแรกผมจะตอบโรงแรมแล้ว
เดสปาก็เป็นแบบวันสปาพี่คือแบบมันเหมือนแปลไทยมาอีกทีอะ
เอา พี่เอา
ใช่พอพี่วินถามว่าอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ผมลองตอบเดาๆไปเลยกลางถึงสูงถ้าไม่ใช่ก็แบบว่าเอาโรงแรมเลยแต่พี่บอกว่าอ๋อโอเค
คำว่าสปาเลย
ไอ้เหี้ยมันเดาจากคำถามไปตอบสถานที่เฉยสรุปแล้วก็คือแบ็คเป็น
เฮ้ย
spy นะครับในรอบนี้นะสรุปคะแนนนะครับตอนนี้คนที่มีคะแนนเยอะที่สุดก็คือแบ็คนะครับ3คะแนนรองลงมาเป็นพี่ตังกับพี่ย่านะครับคนละ2คะแนนส่วนผมกับพี่ไอซ์นะครับคนละ1คะแนนรอบต่อไปครับรอบสุดท้ายรอบที่5ใครที่
โอ้
คะแนนเยอะที่สุดนะครับโดยรวมแล้วนะครับทั้ง5รอบเนี่ยจะได้รับรางวัล 1,000 บาทไปนะครับ
5,000แล้วยุคเนี้ย
สองคะแนนพี่จังสองคะแนนพี่
หมดสิทธิ์แล้วกูปั่นเลยละกัน
มือไปขึ้นค่าแรงไวจังอะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม อ่ะ
อ้าว
เปิดโลตัวเองขึ้นมาครับดูเช็ค
เอาดี
ให้เรียบร้อย ลองคิดคำถามดู
เอ
เราคิดคำถามก่อนนะ
spy ไม่ต้องคิดอะไรก็ได้มั้ง spy อ่ะผมได้หน้าที่นี่คือแบบมันแบบทำยากมากเลยเหี้ยมันต้องมีพ็อปอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงดีอ่ะถ้าพร้อมแล้วจับเวลา8 นาทีครับเริ่มได้เริ่มจากแบ็กก่อนนะครับ
ถามพี่ตังไอสถานที่เนี้ย
ถ้า
มี ทุกประเทศไหมมีทุกประเทศไหม
มีบางประเทศ
อืม
ประเทศไม่เจริญก็ไม่ค่อยมี
อืม
เข้าเขาอยู่
อืม
เขาแมวอ่ะ
<laughs>
<laughs> เขาแมว
เขาแมว
ได้อยู่ได้อยู่พี่ได้อยู่
ตอบงี้ว่าเดี๋ยวมันรู้เรื่องเยอะ
เออ ได้ ได้ได้แหละได้แหละ
อ่า
เอ
เออ
ย่า
ว่าไงพี่
สถานที่เนี้ย
<laughs>
กว้างๆพี่
เขาชอบตั้งอยู่ริมทะเลป่ะ
เอ้ย
อ่า
ริมทะเลไหมถ้าที่อื่นอาจจะไม่ใช่แต่ถ้าในโซนแถวแถวนี้ก็ส่วนใหญ่
ไม่
ส่วนแถวๆนี้คือส่วนแถวไหนแถวไหน
ส่วนใหญ่
เดี๋ยวไหนไอ้เหี้ย
ก่อนแถวไหน
ถ้าอยู่บ้านผมอะติดเล
เฮ้ย
ก็จริง
อ๋อ
ก็จริงนะ
เออก็จริง
แล้วพี่จะบอกทำไมเนี่ยว่าบ้านพี่ติดแถวทะเล
เอ้ยเฮ้ย
<laughs> เกี่ยวอะไรเนี่ยอ่ะพี่ย่าว่าไง
พี่อา
อะไรอะไร
ไม่ผมจะถามพี่เฉยว่าสถานที่เนี้ยนะพี่ปกติแล้วอะมันช่วงอายุไหนเขาชอบไปใช้บริการกันแบบเข้าไปเที่ยวอะไรเงี้ย
อ่ะฮะ ง่ายๆคือเป็นสถานที่ที่ทุกเพศทุกวัยเลยก็ว่าได้เนี่ย
เฮ้ย
หรือไม่จริงหรือไม่จริง
ใช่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 อยู่แล้ว
เอาถามเลยไอ้
ใช่ใช่ใช่
หาวินไปครั้งล่าสุดวันไหน
ไปครั้งล่าสุดเหรอถ้าเปรียบสำหรับคนที่ออกไปหรือว่าต้องไปข้างนอกเนี่ยก็ น่าจะต้องไปบ่อย
พอละ
ไปบ่อยอ่ะไปบ่อย
พอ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 
อ่าเอาไปคำถามของผมคือถามพี่ดังแล้วกันจ่ายเงินไหม
อะไร
ที่เนี่ยไปแล้วต้องแบบต้องใช้เงินหรือเปล่าอ่ะ
โอ้
อ่า
ไปแต่ละทีอะเสียทุกรอบ
เที่ยวทุกรอบ
แพงไหมแต่ละครั้งอ่ะ
เฮ้ยใครถามเนี่ย <laughs> มึงเพิ่มคำถามสองคำถามเลย
ไม่แล้วก็จี้ไงจี้ไงจี้ไง
ตอบแค่นี้แหละ
ไม่แพงแล้วมันแพงไหมอันนี้อยากรู้ขยายความไงขยายความว่า
ได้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 
ไปอะเสียทุกรอบเลยอ่ะ
เสียทุกรอบ
อ่าเสร็จทุกรอบแล้วแพงไหม
สปายรู้ป่ะเนี่ยอ่า
ไม่ใช่เรา
เดี๋ยวรู้เยอะเกินพอแล้ว
โอเคโอเคโอเคจบคำถามแล้วกันจบคำถามแล้วกัน
รู้แล้วว่าใครเป็น
อ่ะไอ้
เอามา
ตึกสูงไหม
ง่ายๆนะ
คำว่าตึกเนี่ยเกินแบบห้าหกชั้นแล้วล่ะ
ผม เดี๋ยว
อะ
จะพูดอย่างนี้ดีกว่าว่ามันกูก็เคยไปมาบ้างแล้วกับมึง
อ๋อโอเค
อะไรวะ
อ่า
เฮีย
แต่แบบนี้มันจะโกงไหมวะ
กูปวดเลยเฮีย
เอ
กูสงสาร้
ย
พูดถึงนะกูก็สงสารไงไอคนที่มันเป็น
ถาม
spy นะถ้าเกิดมึงตอบอย่างเงี้ย
เอาไอ้เหี้ยก็บอกว่าตอบปั่นได้ดิ
อ่าได้ได้ได้อ่า
สปายมันจะเดาง่ายไปไง
โอเคโอเค
ถามใครด
เอามึงถามคนอื่นเลีย
ถามแบงค์แล้วกัน
อืม
แต่มึงยังไม่รู้ไอ้สัส
แต่แบบเออ
มึงยังไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวจะถามปั่นเลย
เออถ้ารู้แล้วถามปั่นเลยรู้แล้วอะ
กินข้าวหรือยังครับกินข้าวยังจ๊ะ
ถามดิพี่
อ่ะ
ถามใครถามใคร
มึงรู้จริงเหรอมึงรู้จริงเหรอ
กิน กินกินแล้วจ้า
ถาม
ถามพี่ตังข้างบนน่ะ
ไหนยี่นี่ยังไม่ชัวร์กู
ข้างบนน่ะข้างบน มีสระน้ำไหม
ข้างบนมีสระน้ำไหม
โอ้โห
แล้วแต่ที่
อ่า
แล้วแต่ที่
รู้แล้วใครฝั่งไหนตอนเนี้ย
<laughs> โคตรเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยโคตร
แล้วแต่ที่
ผมบอกแล้วพี่ว่าผมรู้คนแล้ว
ใช่อยู่วะ
อ้าวมีน้องมีน้อง
อ้าวว่ามา
บนด่านฟ้าเนี่ย
ไม่พ้นดาดฟ้าตรงนี้เนี่ย
อร่อยไหมบนด่านฟ้าเนี่ยของกินอร่อยไหม
<laughs> มีแต่ส้มตำพี่ <laughs> มีแต่ส้มตำจริงเขาขายกันแต่ส้มตำข้างบนอ่ะ
เออไม่เอาอะไรแล้วตาย แต่ผมรู้แล้วว่าใคร
อ้าวพี่อ่ะ
อ่ะ
โอ้สงสารสงสาร
เนี่ยถ้าไอวินเป็นมันคิดคำถามไม่ออกไอ้นี่ไอวินจริงอะ
ตึกเนี้ยมันมีหน้าต่างไหมหรือเป็นตึกแบบโล้นๆเรียบๆเลย เป็นแบบไม่มีหน้าต่างเลยเรียบๆเลยมีไหม มีหรือเปล่าหรือไม่มี
ตึกไม่มีหน้าต่างเป็นยังไงวะ
ตึกล้างไงตึกล้าง
ไม่แบบเขาอัดปูนเรียบๆเลย
อ่า อัดบนเลยหรือเปล่า
ไม่มีหน้าต่างเลย
ไม่ปกติไม่จำเป็นต้องอยู่ในตึก แถวไหนก็ได้ รวมคนกัน
อันนี้คือบทบาทมึงเหรอบทบาทมึงเหรอ
อื ม
ไม่พี่สถานที่
หรือว่าอะไร อ๋อสถานที่เหรอ
รวมคนกันแล้วก็นัวกัน
เฮ้ย
อืมเฮ้ย
อุ้ยเอาดีเฉลยเลย
เอ
เฮ้ย
อย่างเงี้ยย่าพูดอย่างเงี้ย
อ
มึงเฉลยเลยดีกว่าไอ้สัตว์
เออ
ใช่หรือเปล่า
เอาถามเลยย่า
ไอ้เหี้ยแต่ว่า
เอาเหลือ 1 นาทีครึ่งนะถ้าใครเป็น
ไม่
spy บอกได้นะ
ผม ว่าพี่ยาเมื่อกี้เขาน่าจะพิสูจน์ตัวสักหน่อยหรือเปล่าเหมือนโดจี้ไง
เป็นส่วนตัวว่าเป็น spy
หรือเปล่า
อ่ะถามต่อเลยย่าถามต่อเลย
พี่ยาถามต่อ
สบายสบาย
ยอม
เอาไม่ตังเอาไม่ตังแล้วตอบเรียกพี่
ไม่คือ
อะไรวะเนี่ยไอ้โอ้พี่
ยอมถามมั่วเกิน
ยาตอบได้เลยเนอะ
อยากจะตอบตั้งแต่เวลาผ่านไป10 วิอะ
อ่ะ
มีพบไหมมีพบไหม
มีพอบไหม
ไอวินไงมีพบไหม คาสิโน
ไป เลย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
คาสิโนดิ
อ่ะคำตอบของพี่ย่าคือ
คาสิโน
คาสิโน
ไปได้ทุกเพศทุกวัยนะพี่
พี่ตังบอกว่าประเทศที่เจริญแล้วประเทศเราไม่รับคาสิโนเพราะไม่เจริญดี
เฮ้ย ยืนยันคำตอบเป็นคาสิโนนะครับคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ
เฮ้ย
ห้างสรรพสินค้านะครับ
โอ้โหคาสิโน
คือผมตอบถามเลี่ยงหมดทุกคนเลย
ห้างมีห้างมี
คือแบบเหมือนรู้แล้วก็ตอบเลี่ยงกันหมดเลยพี่ประมาณนั้นเลยอะ
เออ
เย
ก็
้
นี่ห้างก็มีไงเนี่ย
ห้างเขาขายเหมือนกันนี่
มีสระน้ำข้างบนไหม
สรุปแล้วนะครับสำหรับคนที่ชนะใน Spy Fall ครั้งนี้นะครับได้ไป4คะแนนนั่นก็คือแบ็คนะครับ4คะแนนแล้วก็รองลงมาจะเป็นพี่ตังนะครับ3คะแนนนอกนั้นก็ผมพี่ย่า พี่ไอก็ได้คนละ2คะแนนนะครับได้รับรางวัล 1,000 บาทครับสำหรับแบ็คนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอยากให้เราเล่นในรอบต่อๆไปนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับอยากให้เราเล่นแบบไหนอยากแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ